เด็กหญิงตัวเล็กๆถูกเก็บขึ้นมาจากกองขยะแต่ใครจะเชื่อว่า25ปีต่อมาเธอจะกลับมาพร้อมความลับที่ไม่มีใครคาดคิดเสียงหนึ่งจากอดีตภาพเงาชายแก่ในกระจกและคำพูดสุดท้ายที่ทำให้ทั้งชีวิตของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาลเรื่องนี้จะทำให้คุณต้องย้อนถามตัวเองว่าความรักแท้ต้องมีเลือดเนื้อไหมอยากร,ริปตาเพราะทุกวินาทีหลังจากนี้จะทำให้หัวใจคุณสั่นจนหยุดไม่อยู่ เสียงลมพัดผ่านกองขยะเก่าที่ส่งกลิ่นเหม็น,นเน่าเศษอาหารแห้งกรังติดอยู่บนพลาสติกขาดๆเสียงแมลงวันบินวนรอบกองเศษเนื้อเนา่าในเงาเมื่อใต้แสงไฟถนนสลัวๆมีเด็กหญิงตัวเล็กๆนอนซุกอยู่ในกล่องกระดาษเปียกน้ำเสื้อผ้าเปื้อนโคลนมือเล็กๆสั่นระร,ริกจากความหนาวเสียงร้องเบาๆดังขึ้นฮึกหนาวชายชราผมขาวสวมเสื้อเก่าขาดเดินลากรถเหล็กผ่านเขาชะงัก สายตาเลือบเห็นเงาเล็กๆขยับในกล่องเขาเดินเข้าไปช้าๆใจเต้นแรงหนูน้อยเธออยู่คนเดียวหรือเสียงสันพระเอ่ยถามเด็กหญิงไม่ตอบมีเพียงเสียงสะอื้นเาบาๆชายชรามองรอบๆไม่มีใครไม่มีแม้เงามนุษย์มีเพียงความเงียบกับติ่นเหม็นของความสิ้นหวังเขาค่อยๆยื่นมือออกไปสัมผัสผิวเย็นเฉียบของมือเล็กๆนั้นเด็กหญิงสะดุ้งสุดตัวดวงตาเบิกกว้างมองเขาด้วยความกลัวแต่แววตาชายชราอบอุ่น ไม่ใช่แววตาของคนร้ายเขายิ้มแม้ฟันจะหายไปเกือบหมดไปกับลุงไหม่ลุงจะพาไปกินข้าวเด็กหญิงลังเลแต่เสียงท้องร้องทําให้เธอค่อยๆพยักหน้าเวลาผ่านไปเธอเติบโตภายใต้กระต๊อกไม้เล็กๆข้างลำคลองชายชาราเก็บของเก่าขายส่วนเธอช่วยล้างขวดเก็บกระดาษวันหนึ่งฝนตกหนักน้ําหลากเข้ามาในบ้านเสียงไม้แตกดังกรอบกรบน้ําเย็นไหลเข้ามาถึงเตียงชายชาราวิ่งฝากกระแสน้ําไปช่วยเธอ แต่เท้าเขาลื่นหัวกระแทกกับเสาไม้เลือดไหลซึมลงไปในน้ำขุนเด็กหญิงกรีดร้องลุงลุงอย่าทิ้งหนูไปเธอจับมือเขาแน่นดวงตาชายชราเริ่มพร่าริมฝีปากขยับเบาๆโตขึ้นอย่าลืมคนเก็บขยะอย่างลุงนะคำพูดนั้นฝังอยู่ในใจเธอไปตลอด25ปีต่อมาแสงไฟจากเวทีส่องกระทบใบหน้าเธอ หญิงสาวในชุดสุดขาวขึ้นพูดต่อหน้าผู้คนนับพันฉันเคยเป็นเด็กที่ไม่มีใครต้องการเสียงปรบมือดังขึ้นแต่เธอรู้ดีใต้รอยยิ้มนั้นมีน้ำตาที่ไหลเพราะภาพในวันนั้นยังไม่เลือนหลังเวทีเธอเปิดกระเป๋าใบเล็กในนั้นมีภาพถ่ายเก่าซีดจางของชายชาราเธอเอือมมือแต่รูปเบาๆเสียงลมข้างนอกพัดเข้ามาอีกครั้งเหมือนเสียงกระซิบที่เธอคุ้นเคย ลุงหนูสําเร็จแล้วนะแต่เมื่อเธอเงยหน้าขึ้นเงาชายแก่ในกระจกกําลังยืนยิ้มอยู่ด้านหลังเธอเธอยืนนิ่งหัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูของตัวเองลมหายใจเริ่มถี่ขึ้นมือสัน่นระริกจับกระเป๋าแน่นภาพในกระจกยังคงชัดเจนชายชาราผมขาวในเสื้อเก่าตัวเดิมที่เธอจำได้ขึ้นใจแต่ในความจริงไม่มีใครอยู่ในห้องนั้นเธอกระพริบตา ภาพนั้นหายวับไปเหลือเพียงเงาของตัวเองเธอทุดลงกับพื้นน้ำตาไหลเงียบๆเ,เสียงในหัวดังขึ้นแถวเบาหนูโตแล้วจริงๆลุงเห็นไหมหลังงานจบเธอขับรถกลับไปยังชานเมืองที่ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นบ้านเก่าของเธอกับลุงแต่ตอนนี้ทุกอย่างหายไปหมดกลายเป็นอาคารสูงและถนนคอนกรีตมีเพียงมุมหนึ่งเล็กๆที่ยังมีร่องรอยของลำคลองเก่าน้ำขุ่นคล้ำไหลชา้ชาๆเหมือนเคย เธอยืนมองตรงนั้นนานกลิ่นโคลนกลิ่นฝนและเสียงลมพัดเหมือนพาเธอกลับไปในวัยเด็กเธอหลับตาเห็นภาพลุงหัวเราะตอนที่เธอวิ่งลุยน้ําเห็นมือลุงที่อยากกล้าลูกหัวเธอเบาๆอย่าร้องนะนูของลุงต้องเข้มแข็งน้ําตาเธอไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวแต่ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นด้านหลังคุณมากลับตรงนี้บ่อยนะครับเสียงของชายชราผู้ดูแลพื้นที่เอ่ยขึ้น เธอหันไปเห็นชายวัยเจ็สิบในชุดทำความสะอาดถือไม้กวาอดอยู่ในมือข้างที่นี่เคยเป็นบ้านของฉันกับลุงชายคนนั้นยิ้มบางๆผมจำได้ตอนนั้นมีชายแก่คนหนึ่งอยู่กับเด็กผู้หญิงเขามักแบ่งข้าวผัดให้ผมเวลาผมไม่มีจะกินหัวใจเธอสะดุดคุณรู้จักลุงเหรอคะชายแก่พยักหน้ารู้สิวันสุดท้ายก่อนเขาตายเขาฝากผมไว้บอกว่าถ้าเด็กคนนั้นกลับมาให้ยื่นสิ่งน,นี้ให้ เขาล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อเก่าๆแล้วดึงกล่องเหล็กขึ้นมาเธอรับมาอย่างระวังมือสั่นด้วยความรู้สึกประหลาดกล่องเก่าขึ้นสนิมแต่ยังปิดแนทะเธอเปิดสมุดนั้นอย่างระมัดระวังตัวอักษรสั่นๆเขียนด้วยลายมือที่เธอจำได้ดีลายมือของลุงถึงหนูของลุงประโยคแรกทำให้หัวใจเธอแทบหยุดเต้นวันที่หนูอ่านจดหมายนี้ลุงคงไม่อยู่แล้วอยากให้หนูรู้ว่าทุกวันที่เราอยู่ด้วยกันลุงมีความสุขมาก ถึงลุงจะจนไม่มีอะไรให้แต่หนูก็คือของขวัญจากฟ้าน้ำตาเธอเริ่มไหลเธอเอามือปาแต่น้ำตากลับยิ่งไหลหนักขึ้นอย่ารู้สึกผิดที่ลุงจากไปชีวิตมันก็เหมือนกองขยะที่ลุงเก็บถ้าเรามองดีๆยังมีสิ่งมีค่าซ่อนอยู่เสมอลุงเชื่อว่าหนูจะหามันเจอและทําให้โลกได้เห็นว่าแม้เด็กจากกองขยะก็มีค่ามากกว่าทองคําเธอหลับตาแน่นเสียงของลุงเหมือนดังขึ้นข้างหูโตขึ้นนะลูกอยากตัวโลก เธอกอดสมุดแน่นเหมือนกอดเขาอีกครั้งดวงอาทิตย์ยามเย็นค่อยๆลับขอบฟ้าแสงสีทองส่องผ่านก้อนเมฆลงมากระทบผิวน้ำคลองเก่าเธอวางกล่องเหล็กไว้ริมฝั่งหยิบดอกไม้สีขาววางทับไว้ข้างบนหนูจะทำให้ลุงภูมิใจสัญญาเธอยิ้มทั้งน้ำตาก่อนจะเดินกลับไปยังรถที่จอดอยู่ใกล้ถนนใหญ่ขณะประตูรถปิดลงเธอหันกลับไปมองอีกครั้งสายลมพัดเบาๆ กลีบดอกไม้ขาวปลิวขึ้นไปในอากาศและในเงาแสงสุดท้ายของวันนั้นเธอเห็นเงาชายแก่ในเสื้อเก่าคุ้นตายืนยิ้มให้เธออยู่ตรงริมคลองรอยยิ้มอบอุ่นเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยเสียงในหัวดังขึ้นอีกครั้งลุงภูมิใจในหนูแล้วเธอยิ้มตอบเบาๆขอบคุณนะลุงเครื่องยนต์สตาร์เสียงรถเคลื่อนออกไปช้าๆบนท้องฟ้ายามค่ำเธอมองเห็นดาวดวงหนึ่งส่องสว่างกว่าดาวอื่น ในใจเธอรู้ดีลุงไม่เคยจากไปไหนเลยเขายังคงอยู่ในหัวใจของเด็กหญิงจากกองขยะตลอดไป